ไปต่อกันที่สถาบันการศึกษาภาคเอกชนกว่า 10 โรงเรียนนะคะได้ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนในอนาคตค่ะ ที่ห้องประชุมเซนต์โจเซฟชั้น 2 อาคารรีนาเชลีโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา ภรดาวิทยาเทพกอมผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาพร้อมด้วยผู้อำนวยการสถานศึกษารองผู้อำนวยการสถานศึกษาเอกชนทั้งระดับปฐมวัยและประถมศึกษาจำนวน 10 โรงเรียนคณะครูได้เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการหรือว่า MOU นะคะระหว่างโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมากับโรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมา 10 โรงเรียนได้แก่โรงเรียนอนุบาลทิพย์ปัญญาโรงเรียนอนุบาลหลานย่าโมโรงเรียนอนุบาลอรุณสายมิตรโรงเรียนพิทักษ์ภูเบศนะคะโรงเรียนอนุบาลประภารัตน์โรงเรียนอนุบาลแสนสนุกโรงเรียนอนุบาลสกุลจิตโรงเรียนอนุบาลดวงแขวิทยาโรงเรียนอนุบาลจุรีพันธ์และโรงเรียนจรัสพงษ์พิทยาค่ะ ทั้งนี้นะคะการลงนามความร่วมมือดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาและเปิดโอกาสให้เกิดการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนมอบสิทธิพิเศษให้กับนักเรียนที่มาจากโรงเรียนเครือข่ายและเพื่อความร่วมมือต่างๆทั้งด้านวิชาการการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ใหม่ๆเพื่อพัฒนานักเรียนแต่ละระดับชั้นได้ใช้ในอนาคตค่ะ อีกทั้งยังได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อเสนอแนะและการดูแลเด็กนักเรียนเพื่อพัฒนาศักยภาพให้เหมาะสมแก่นักเรียนนั้นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ